Onslaught.
เก็บ โอ้โหกระตุกมาก
First blood.
โอ้โหเพื่อนใครเจ้า
An enemy has been defeated.
ก็เล่นแล้วเก่งวันนี้เล่นเหมือนกับเกียร์เล่นเยอะเกียร์ตัดอาวี เราเล่นไปเนี่ยที่ไม่มีคลิปจะลง ก่อนตูครับวันนี้ผมเป็นเดลฟิตแบบ ซัพพอร์ตรอง ก็ตุก จุ๊บ
เว้าแต่ที่แรกก็ย่านเขาตัวกันแล้วก็ถามบ่ลืม
เตะ
ลูกก็บ่ลืมดอกเนาะเขาลูกเขาโทรมา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพื่อนใครอีกแล้วครับ
An enemy has been defeated.
จูครับจู อัตโต
Double kill.
เลยโอ้ มาได้สกิลแล้ว โอ้โอ้ชิต
An ally has been defeated.
เฮล ยู ดีดีดี
You have been defeated.
โอเคครับเราจะเอานี้เราจะเกาะนี่เซ็ตนี่ผมไม่เซ็ตเลย ก็ปีกคนอื่นมา
บ่ล่ะมันก็ต้อง
มาแล้วครับ รถสี่สี่เดี๋ยว จะลงขึ้นดาว มาดิสัตว์มาดิ ครับครับ ครับ อะทู ใช่ไหม ตายแล้ว
Onslaught.
ไม่ตายครับตอนนี้รอด
An enemy has been defeated.
เลือดหน่อยแล้วกัน นะ ที่ไม่ดีครับ เข้าลุมกันครับ ได้ละ เอานี่ก่อน
An ally has been defeated. Bloodbath. Double kill.
แต่ครับ เก่งเกิน
You have defeated an enemy.
เราจะเอานี้ก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เรามาตีเพื่อนกันครับ โอเค
Shut down! An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค มันตายครับ วิ่งหนีรอดเราไปได้ดิ อ้าว เฮียลาดบูโก กลับบ้านกันครับ เราต้องไปเอามาก่อนมานาเราไม่มี
An ally has been defeated.
ไปกันไปกัน
An enemy has been defeated.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Double kill!
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ อันนี้ damage เรามีเท่าไหร่วะ มี damage อยู่300
Onslaught.
เก็บครับ เก็บเข้าได้เสียจริงๆเลยแล้ว
You have defeated an enemy. Ace.
รีบออกกัน ไม่ถึง10 นาทีไม่เอา
Double kill. Victory.